สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม PLANE OFFSET นะคะ ของกล้อง TOTAL Station TOPCON GM-52 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าใช้งานกันเลยค่ะ โปรแกรม PLANE OFFSET คือโปรแกรมการหาค่าระยะราบ แต่ไม่สามารถวัดได้โดยตรงค่ะ โดยจะทำการรังวัดไปยัง 3 จุดบนแนวอาคาร เพื่อใช้อ้างอิงในการหาค่าระยะค่ะ เช่นการหาค่าระยะของขอบอาคารค่ะ อันดับแรกในการเข้าใช้งานโปรแกรม PLANE OFFSET นะคะ ให้เรากดที่ปุ่มหมายเลข 1 หรือปุ่มยิงระยะนะคะ จากนั้นให้เราทำการเปลี่ยนเพจค่ะ โดยกดที่ F4 ค่ะ และกดเข้าที่ F1 ฟังก์ชัน Offset ค่ะ และเลือกที่ F3 PLANE OFFSET ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังจุดแรกที่เราต้องการหาค่าระยะราบนะคะ และกด Measure ที่ F1 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการคลายล็อกตัวกล้องค่ะ และหมุนตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 2 ค่ะ เมื่อตรงกับจุดที่ 2 แล้วนะคะ ให้เรากด Measure ที่ F1 ค่ะ จากนั้นให้เราทำการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ และหมุนตัวกล้องไปยังจุดที่ 3 ค่ะ เมื่อเล็งตัวกล้องตรงกับจุดที่ 3 แล้วนะคะ ให้เรากด Measure ที่ F1 ค่ะ ตัวกล้องก็จะคำนวณค่าระยะราบจากหมุดไปยังขอบอาคารให้เรานะคะ ให้เราดูที่ค่า HD ค่ะ จะอยู่ที่2เมตร19เซนกับอีก 8 มิลนะคะ ส่วนค่า VD นะคะ จะเป็นค่าระยะในแนวดิ่งนะคะ ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือวิธีการใช้งานโปรแกรม PLANE OFFSET เบื้องต้นนะคะ ของกล้อง TOTAL Station TOPCON GM-52 ค่ะสำหรับการใช้งานโปรแกรมอื่นจะมีในคลิปต่อไปนะคะสำหรับกล้อง TOTAL Station TOPCON GM-52 ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 165,000 บาทพร้อมอุปกรณ์ครบชุดค่ะ สินค้ารับประกัน 1 ปี ฟรี calibrate 2 ครั้งภายใน 1 ปีค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาดูตัวกล้อง สามารถเข้ามาได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิต หน้าร้านของเราจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตนครนายกคลอง 2 หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02-102-6854 หรืออีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติม add ไลน์ @RSI99 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ